เริ่มต้นกันที่ข่าวนี้กันก่อนค่ะไปดูความคืบคืบหน้านะคะเหตุพลุระเบิดที่พิจิตรค่ะล่าสุดเนี่ยตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นหกแล้วนะคะพบร่างของคุณยายที่เมื่อวานนี้เนี่ยหายสูญหายไปก็พบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะในขณะที่ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ไหวแล้วน้องออมคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุระเบิดปั๊บเนี่ยเศษชิ้นส่วนร่างกายของมนุษย์นะคะชิ้นเนื้อต่างๆมันกระเด็นกระจัดกระจายอยู่ตามยอดไม้บ้างหลังคาบ้านบ้างแล้วพอเริ่มหลายวันเข้ากลิ่นมันเริ่มส่งกลิ่นนะคะกลิ่นเริ่มเหม็นชาวบ้านบอกอยู่ไม่ไหวจริงๆนะคะความคืบหน้าเหตุระเบิดนะคะในพื้นที่หมู่สามตำบลหนองย่าไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรค่ะเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเข้าไปในพื้นที่รวมถึงประชาชนจิตอาสานะคะช่วยกันปูพรมค่ะเดินเท้าหาคนสูญหายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็คือคุณยายวัยแปดสิบสองปีเป็นแม่ของนายประเสริฐพรหมชาตินายประเสริฐพรหมชาติเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานพลุที่ระเบิดนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่เจอตัวค่ะยังหลบหนีการจับกุมอยู่ทางตำรวจนะคะก็เข้าไปดูไปตรวจสอบ
อืม ค่ะ
ไปดูในเศษซากปรักหักพังของบ้านที่เป็นต้นเพลิงนะคะที่บ้านเลขที่แปดสิบสี่หมู่สามพบเศษชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกซากปรักหักพังทับอยู่ญาติญาติเข้าไปตรวจสอบยืนยันแล้วว่าเป็นศพของหญิงวัยแปดสิบสองปีซึ่งก็คือคุณยายจำเนียนพรหมวิเศษที่สูญหายไปเพราะว่าเข็มขัดค่ะมีเข็มขัดที่คุณยายใช้รัดเอว ตรงนี้แหละที่เป็นวัตถุพยานสำคัญทำให้ตอนนี้นะคะตัวเลขของผู้เสียชีวิตรวมแล้วเป็นหกรายส่วนคนบาดเจ็บยังรักษาตัวในโรงพยาบาลของรัฐหนึ่งคนแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายยี่สิบห้าหลังยังไม่นับรวมนะคะบรรดายุ้งข้าวสิ่งปลูกสร้างอื่นๆอีกนี่เฉพาะตัวบ้านเลยยี่สิบห้าหลังคาเรือน ในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะบอกว่าชิ้นเนื้อของผู้ตายเนี่ยที่เก็บกันยังไม่หมดบางส่วนมันปลิวขึ้นไปบนยอดไม้ปลิวไปอยู่บนหลังคาบ้านเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่านะคะคละคลุ้งไปทั่วหมู่บ้านหลายคนบอกอยู่ไม่ค่อยไหวแล้วฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูนะคะ
ซากศพอะครับกลิ่นเนื้อเน่า ตอนนี้มันแรงมาก แรงจนแบบ เจ้าของบ้านอยู่ไม่ได้เลย ตอนนี้ต้องขนเสื้อผ้าออกไปอยู่ข้างนอกอะครับ
ได้กลิ่นนี้รู้เลยเหรอว่ากลิ่นอะไร
ครับเพราะว่ามันติดอยู่เลยมองเห็นเลย
คิดว่าเป็นกลิ่นอะไร
กลิ่นซากศพเนี่ยครับ
กลิ่นหึงเหรอ
มันไม่ กลิ่นหึงเลยตอนนี้เขาไม่อยู่ไม่ได้เลย แล้วตอนนี้คือบ้านหลังนั้นขึ้นอยู่ไม่ได้เลย มันเละหมดทั้งหลัง แล้วบนหลังคามันจะมีเศษเนื้อเศษอะไรติดอยู่ทั้งหมด
บ้านหลายหลังได้รับความเสียหายบ้านพังก็มีไหนจะมากลิ่นของเศษชิ้นเนื้ออีกเนี่ยนะคะตอนนี้ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะนายรังสรรค์ตันเจริญค่ะพูดถึงแนวทางการช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบนะคะได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนายพยนต์อัศวะพิชยพิชยนต์ ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรลงนามประกาศกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดค่ะประกาศให้หมู่บ้านนี้เป็นเขตพื้นที่ประสบสาสาธารณภัยเพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องอยากจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้ามาได้เลยนะคะส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้ร่วมก่อเหตุตามกฎหมายจะไม่ได้รับสิทธินี้นะคะคือสิทธิในการช่วยเหลือ
อืม ค่ะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีข่าวว่าจากเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้ก็ทำให้เด็กวัยสองขวบเท่านั้นเองเสียชีวิตด้วยนะคะ
ใช่
เศษเนื้อกระจัดกระจาย
พา